จ๊ะพ่อจ้าแม่จ้าต้นทองกวาวหรือต้นดอกจานหรือ อะไรอีกดอกจำชื่อไม่ได้แล้วนะจ๊ะ ดอกสีส้มๆจ้ะมันจะออกดอกประมาณปลายเดือนกุมภาจ้ะ ดอกกินได้แกงส้มได้หรือผัดน้ำมันหอยเหมือนดอกแคเรานะจ๊ะก็เพิ่งรู้ว่าดอกทองกวาวกินได้เมื่อสมัยก็เป็นตอนนี้ก็เป็นไม้มงคลแล้วนะจ๊ะมีชื่อนำหน้าจ้ะสมัยก่อนอยู่หัวไร่ปลายนาเขาต้องขุดทิ้งขุดทิ้งเขาบอกเป็นเป็นไม้อบอบอับอับประมงคลจ้ะ ชื่อทองดอกทองดอกทองเนาะดอกทองกวาวเนาะแต่เดี๋ยวนี้น้องเป็นไม้มงคลและมีชื่อจ้ะ ใบมันนำมาตากมะม่วงกวนได้เอามาห่อขนมได้จ้ะ เดี๋ยวนี้เขานิยมนิยมเอามาปลูกกันหน้าบ้านจ้ะเพิ่มความสวยงามแป๊กเป็นไม้มงคลจ้ะเรียกโชคเรียกลาภเสริมบารมีมีวาสนาจ้าพ่อจ้าแม่จ้า ปลูกกันนะจ๊ะปลูกกันนะจ๊ะเพื่อลดโลกร้อนจ้ะ ลดโลกร้อนนะจ๊ะนะ